ครับก็สวัสดีพี่น้องเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็ช่องคนทำเกษตรก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับ อันนี้เป็นมันสายพันธุ์อีเหลืองน้อยเนาะครับพี่น้องครับ สำหรับแปลงนี้ก็เป็น แปลง ดินทรายเนาะครับพี่น้องเนาะก็พื้นที่ก็อยู่ที่ประมาณสองไร่เนาะครับ อันนี้เป็นนาเทิงของผมเนาะครับพี่น้อง ก็เป็นแปลงมันนาเนาะครับพี่น้อง ครับสำหรับอีเหลืองน้อยนี่ก็อายุก็สิได้ประมาณ เดือนกว่าเนาะครับพี่น้องเดือน เดือนประมาณจะ ก็สิเข้าสองเดือนแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับ ลักษณะของต้นเพิ่นก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับพี่น้องก็สมชื่อแหละครับอีเหลืองน้อยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ ก็สิบ่ค่อยใหญ่ปานใดครับพี่น้อง ก็อันนี้บ่แม่นนะครับตัวนี้เป็นแปดหนึ่งครับพี่น้อง แปดหนึ่งมันก็ปนกันมาเนาะครับแต่ว่าส่วนมากก็สิเป็นอีเหลืองน้อยมากกว่าเนาะครับพี่น้อง ครับสำหรับแปลงนี้ผมก็บ่ได้รองพื้นอิหยังเนาะครับก็ฉีดทางใบเอาอย่างเดียวเนาะครับพี่น้องก็ บ่ถือว่าขี้ร้ายขี้เหร่ปานใดเนาะครับพี่น้องก็ อาจสิเป็นโดย สภาพดินที่ว่ามันเป็นดินทรายก็อาจสิได้เปรียบกว่า ไอ้ มันไร่ไอ้นาลุ่มของผมเนาะครับ ที่ว่าแปดหนึ่งอายุตัวนั้นก็สิได้ประมาณจัก สองเดือนกว่าแล้วครับพี่น้องตัวนั้นสองเดือนยี่สิบมื้อเนาะครับแปลงที่ผมปลูก ที่ถ่ายคลิป มื้อก่อนเนาะครับ ครับสำหรับ แปลงนี้อีเหลืองน้อยนี่ก็ อายุประมาณสิเข้าสองเดือนแล้วครับพี่น้อง ก็ ต้นก็บ่ค่อยใหญ่ปานใดเนาะครับก็บ่รู้ว่าเป็นนำ สายพันธุ์ของเพิ่นหรือบ่เนาะครับ ที่เพิ่น สิบ่ใหญ่คือชื่อเพิ่นก็บ่รู้เนาะครับ อีเหลืองน้อยผมกำลังมาทดลองปลูกปีนี้เนาะครับสำหรับปลูกมันนาเนาะครับเนาะ ก็ได้สายพันธุ์มาจากญาติเนาะครับ เพิ่นให้มาเนาะครับก็พอดีมาปลูกหม้องนี้เนาะครับ ก็เมื่อเทียบกับแปดหนึ่งนี่เนาะครับ ก็ บ่ค่อยสิใหญ่ลื่นกันปานใดเนาะครับพี่น้องแต่ว่าแปดหนึ่งก็สิใหญ่กว่าอยู่เนาะครับเนาะ อันนี้ก็สิประมาณ สี่สิบเซนล่ะครับพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณสามสิบครับพี่น้องลำต้นเพิ่นเนาะครับ เมื่อเทียบกันแล้วก็แปดหนึ่งก็สิ ต้นสิยาวกว่าอยู่ครับพี่น้อง ก็สิเห็นว่า สิสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้องก็อาจสิเป็นด้วยเพราะว่า เพิ่นเป็นดินทรายเนาะครับพี่น้องเนาะ ก็สิเฮ็ดให้ ต้นเพิ่นสมบูรณ์ดีเนาะครับ สำหรับอายุมันประมาณ เดือนกว่าสิเข้าสองเดือนนี่ผมคิดว่ายังสิบ่ทันสร้างหัวดอกครับพี่น้อง เพราะว่ามันนี่มันสิสร้างหัวก็ประมาณสองเดือนไปถึงสามเดือนเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวขุดเบิ่งก็ได้เนาะครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวสิขุดให้พี่น้องเบิ่งจักต้นเนาะครับเนาะ ว่าเพิ่นสิมีหัวบ่เนาะครับพี่น้อง เอาต้นนี้แหละครับพี่น้อง โอ้มีแล้วครับพี่น้องมีแล้วครับ นี่เลยครับ หัวก็สิเป็นแตกๆจั่งซี้ครับพี่น้องนี่ แบบนี้เปอร์เซ็นต์แป้งดีเด้อครับพี่น้องนี่ถ้าเป็นมันปีเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้ครับพี่น้อง อีเหลืองน้อยเนาะครับ ก็ทดลองปลูกเบิ่งปีนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวถ้า พันธุ์ใดสายพันธุ์ใดเด็ดเดี๋ยวผมสิมาบอกเนาะครับพี่น้อง นี่แหละครับ หัวกะ ขุดให้เบิ่งสองหัวนะครับ หัวกะสิรุ่นรุ่นปูมือนี่แหละครับพี่น้อง โอ้ยหัวหักแล้วครับพี่น้อง สามหัวออกมาเนาะครับ แต่ว่าสายพันธุ์นี้ผมบ่เคยปลูกเนาะครับ กะหัวอาจสิดกหรือว่าจั่งใดก็บ่รู้ครับ แต่ว่าแปดหนึ่งนี่ผมปลูกทดลองมาปีกายนี่ สองไร่กว่าผมก็ได้เงินอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาทนี่แหละครับพี่น้อง ราคามันช่วงนั้นก็อยู่ที่ สองบาทสิบสตางค์เนาะครับ หรือว่าอีเหลืองน้อยนี่เพิ่นสิ น้อยแต่ ลำต้น ก็บ่รู้เนาะครับพี่น้อง อาจหัวเพิ่นก็อาจสิบ่น้อยเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหัวเร็วเด้อครับพี่น้อง นี่แหละครับ มีหัวแล้วเนาะครับ สองเดือนกว่าเนาะครับเนาะ ก็ถือว่าหัวเร็วอยู่ครับพี่น้อง ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ โอเคครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะครับสำหรับแปลงนี้ผมก็ บ่ได้รองพื้นอิหยังเลยเนาะครับเนาะก็ ให้ปุ๋ยทางใบอย่างเดียวเนาะครับ ก็ หรือว่าอาจสิมีปุ๋ยที่ว่าตกค้างจากการทำนาก็บ่รู้เนาะครับเนาะก็ ถือว่าก็ใช้ได้อยู่ครับพี่น้อง นี่แหละครับ โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเนาะครับสำหรับ มันที่บ่ได้รองพื้นเนาะครับ แต่ว่าเป็นพื้นที่ดินทรายเนาะครับ เพิ่นก็อาจสิได้เปรียบแบบว่าหัวเพิ่นก็สิเดินง่ายหรือว่าจั่งใดนี่ล่ะเนาะครับพี่น้อง ก็อาจสิเป็นไปได้เนาะครับ ถ้าเป็นไปได้ผมก็บ่แนะนำดอกครับพี่น้อง ก็แนะนำให้พี่น้องรองพื้นแล้วก็ลงทุนแหน่เนาะครับจักหน่อยก็สิดีกว่านี้เนาะครับ ก็ใส่ขี้ไก่หรือว่าหว่านปุ๋ยรองพื้นไปจักกระสอบหรือสองกระสอบเนาะครับ ก็สิดีกว่าเนาะครับ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่น้องไปก่อนเนาะครับ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปเนาะครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม